เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมาเป็นน้ำฝน อยากรู้นักฟ้าที่เบื้องบน
ไปเล่นน้ำกันเถอะ
ต้องมาร้องไห้เพราะใคร
เลิกร้องแล้ว
หรือฟ้าสงสารคนอย่างฉัน
เหรอ
ถูกหลอกเรื่อยไป ถูกเขาลวง หัวใจ
โอ้
เอาไปต้มยำทำแกง
จะร้องจริงๆซะหรอก
ฝนฟ้า กระหน่ำเสียงฟ้าคำรามดูน่ากลัว น้ำตาฟ้าหลั่งลงลดตัว ลดหัวใจฉัน เปียกฟอง โอ้ทำไงดี ยังคิดถึงเขาเหลือเกิน
กลับบ้านไม่ได้
ดูฝนก็ตก
น้ำก็ท่วม
น้ำก็ท่วม
สนุกกันนั่นน่ะ
ไอ้ข้างล่างก็เล่นกันสนุกกันเลย ได้ข่าวว่าคุณจะไปลำเหรอครับ
ใช่ เขาตัดออกแล้ว
เราจะติด เขาไม่ให้คุณลำนะครับแต่เขาจะให้คุณไปเต้นเดี่ยวนะครับ
เสียใจมากเลยเนี่ย
นี่คือ น้ำตาฟ้า แห่งความโศกเศร้า
เป็นเรื่องเป็นราว
สามารถกดติดตามความรู้ใหม่ๆได้ที่ www.sil2thai.org ครูแชมป์ .com และ Facebook ศิษย์ครูแชมป์ครับ และอย่าลืม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องศิษย์ครูแชมป์ด้วยนะคะ